เย็นไหมป้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
จูนกัน
โยน ยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
อะไรนี่
นี่ไง ชุดไปไอซ์สเก็ตอาจูน
มันไม่เยอะไปหน่อย
ไม่เยอะ ก็แล้วมันหนาวมันหนาวไหมนี่อาจูนใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวเฮียจูนใส่เสื้อสองตัวเลยเสื้อทับนี่เห็นไหมผ้าพันคอก็มีอาจูนเตรียมพร้อมมีหมวกมีปิดหูมันเย็นไง
ไปไอซ์สเก็ตหรือไปขั้วโลกเหนือเนี่ย
ก็ไอซ์สเก็ตมันก็มีน้ำแข็งมันเย็นก็เหมือนไปเชียงใหม่ไงห้องเย็นไม่ได้เหรอ
นี่ถ้าไปที่ร้อนนี่ก็น่าจะตายแล้วใส่ขนาดนี้
ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเลย
อ้าวไปชุดนี้ไม่ได้เหรอไปชุดนี้เดี๋ยวชุด ไป
ไม่เอา ไปเปลี่ยน
เออเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนก็ได้
เออไปเลย
รอรับรองเท้าก่อน
เคยใส่ไหม ใส่33ดีกว่าเนาะ
ใส่ให้ดีนะอย่าให้หลุดนะ เข้าได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราก็ทำนั้นก่อน เพนกวินเพนกวิน เอามาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เป็นไงบ้าง เป็นไง
หนาว
อาจูนเป็นไงบ้าง เอาลงไปนอน
จะบอกว่า ใครว่าอยู่ที่ไอซ์สเก็ตแล้วเหงื่อไม่ออก เหงื่อท่วม ร้อน
เย็นไหมป้า
เป็นไงบ้างพอสวันนี้
สนุกไหม
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานแล้ว
หนาว ก็
ไม่
ยังถือว่าได้อยู่อะ
อาจุนว่าไม่หนาวเนี่ยอาจุนร้อน อาจุนร้อนเหงื่ออาจุนออกอ่ะ ไม่ไหว
ไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้ว
สองสองสามปีแล้วเหรอมั้ง ตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่ที่หาดใหญ่ ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
A few moments later.
พอหรือยัง ไปกลับบ้าน ไหนอ่ะ ไป อ๋อคนนั้นไม่ยอมออก ไปกลับกลับกลับ เอาเป็นไงบ้างวันนี้
เจ็บก้น
เท้าชา
โอเค พอสนุกขำๆ ไป โอเค วันนี้พอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ